สู้สู้น้องหมา น้องหมาสู้สู้
มาแล้วดูของทิกเกอร์ครับ
น้องแมวสู้สู้น้องแมวสู้สู้
น้ำจะถึงท้องแล้ว
น้องแมวสู้สู้
ของไลออนมาแล้วทิกเกอร์หลบหน่อยทิกเกอร์หลบหน่อย
น้องแมวสู้สู้
ไอตัวนี้ไม่เดิน
สวัสดีครับทิกเกอร์จอมป่วนครับไลออนพิงค์ค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆทางบ้านวันนี้นะครับ มาพร้อมกับไดโนเสาร์สามตัวเลยครับ แล้วก็รถเป็นรถพ่วงครับอีกหนึ่งคันวันวันนี้นะครับทิกเกอร์ไลออนจะพาไดโนเสาร์ไปเที่ยวครับ อ่าเดี๋ยวจะไปลุยน้ำดูครับว่าไดโนเสาร์มันจะลุยน้ำได้ไหวหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวมาดูครับ อ่าดูครับไดโนเสาร์น่ากลัวมากๆเลยตัวนี้ครับเดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงครับแล้วก็ดูอ่ามาดูเดี๋ยวมาดูก่อนอ่ะ
นี่ตัวหนู
ตัวนี้ของทิกเกอร์นะครับนี่อันนี้ของที่พ่อโอเล่จับอยู่นะครับ ตัวจะคล้ายๆกันเลยนะครับสองตัวนี้ครับแล้วก็ของไลออนจะตัวเล็กลงมาหน่อยครับ
นี่น่ารักมาก
นี่ ของไลออนไซส์จิ๋วครับน่ารักอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงครับนะดูหน้าโหดๆครับอ่ะไลออนเปิดเสียงเลยเปิดสวิตช์ได้ครับ
อุ้ย โอ้โหดูเสียงหนูดิ
อ้าวเดี๋ยวของพ่อยังเปิดไม่ได้อ่ะ
พ่อครับพ่อนี่
นี่ได้แล้วครับ
พ่อดิ
โอ้ทิกเกอร์มีไฟด้วย
จะมีไฟแล้วค่ะ
ไลออนมีไฟที่เขาเหมือนกันแล้วก็มีไฟที่ปากด้วยอ่า
โอ้
นี่ดูของพ่อซะก่อนของพ่อก็มีไฟครับ ไปทิกเกอร์เดินแข่งกันลุยน้ำครับไปเลยลุยน้ำลุยน้ำมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูอ้าวของพ่อทำไมมันดับอ่ะอ๋อมาแล้วสงสัยจะกลัวน้ำรีบดับเลยอ่ะไลออนเปิดเครื่องเลยมาแล้วซิ่ง อ่าดูไดโนเสาร์ลุยน้ำครับวันนี้
อุ้ยของอ้อน ขดจบอุ้ยช่วยหน่อยดิ
ของใครจะลุยน้ำลงได้หรือเปล่า
อุ้ยของอ้อนดูตีนเนี่ย
<laughs> ดูนี่ของพ่อของพ่อมันย่ำเท้าแต่ไม่ยอมเดินครับ
ไปเลยไปเลยสู้ๆไปเลย้
ทิกเกอร์เดินแล ว
วัดน้องหมาไม่เอาเกิดสู้สู้ฮีโร่สู้สู้ไปเลยน้องหมาน่ารักไปเลยน้องหมาน่ารัก
ของทิกเกอร์เดินมาลิ้วเลยครับ
น้องหมา สู้สู้น้องหมา น้องหมาสู้สู้
มาแล้วดูของทิกเกอร์ครับ
น้องแมวสู้สู้น้องแมวสู้สู้
น้ำจะถึงท้องแล้ว
น้องแมวสู้สู้
ของไลออนมาแล้วทิกเกอร์หลบหน่อยทิกเกอร์หลบหน่อย
น้องแมวสู้สู้
ไอตัวนี้ไม่เดินเลยอะ
น้องหมาสู้
ตัวของพ่อมันไม่ยอมเดินเลยอะถ่านอ่อนแล้วมั้ง มาแล้วสองตัวนี้มาแล้วครับ
น้องแมวสู้สู้น้องหมา
ของทิกเกอร์ยังเดินอยู่เลย
สู้ น้องแมวสู้น้องแมวสู้สู้น้องแมวสู้สู้
อ๋อ เอาเร็ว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 
น้องหมาสู้สู้
ใครจะชนะครับทิกเกอร์นำมาแล้ว
สู้สู้
จะช็อตก่อนหรือเปล่า
น้องแมวสู้สู้
ทิกเกอร์ดับหรือยัง อ้าวยังไม่ดับยังไม่ดับครับ หางมันชนกันอ๋อมันติดกันอยู่อ่าอ่าขยับหน่อย
อ๋อนี่เดินได้
อ่าเดินแล้วไปแล้
น้องแมวสู้สู้น้องแมวสู้สู้
ว เร็ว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 
สู้น้องหมาสู้สู้
โอ้ยตอนนี้ฝนตกแล้วครับ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ววันนี้
โอ้ขาอ่อนเริ่มจมแล้ว
อ้าวไลออนจมแล้วครับไลออนจมแล้วเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย ดูตัวของพ่อไม่ยอมเดินเลย
ให้ไหม
<laughs> มันเดินล้อฟรีตัวนั้นเดินไม่ไปครับ
น้ำแล้วนะ
อ่าของทิกเกอร์ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้ป่ะลูกช่วยหน่อยทิกเกอร์ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ่ามาช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่าขึ้นเลยขึ้นเลยครับ ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่า
เฮ้ยจะขึ้นได้แล้วเนี่ย
ดูไลออนช่วยพ่อหน่อยไลออนช่วยตัวพ่อหน่อย อ่ามาแล้วมาแล้วครับ เออวันนี้เอาไดโนเสาร์ครับมาลุยน้ำดู
ฝนตกไป
มันยังทำงานมันยังทำงานดีอยู่เลยครับไฟก็ยังติดเสียงก็ยังดังอยู่เลย เสียงดังดีมากๆดู
มันก็ไม่จมขาอ่อน
อ้าวไปละไปละ
ก็นะ
โอ้ยตอนนี้ฝนตกเยอะใหญ่แล้วครับ ไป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 ครับทิกเกอร์เก็บของกันลูกเร็วไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ อ่าเดี๋ยวมาจบคลิปก่อนทิกเกอร์จบคลิปกันครับ
พี่พี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เกอร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นกันต่อครับคลิปนี้ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นต่อเดี๋ยวมาลุยน้ำต่อครับไปกลับบ้านครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย